ระวังรถด้วยนะคะ ระวังรถสักนิดนึง
ตอนนี้นะครับที่ทางการครับจะเป็นภาพนิ่งหรือว่าจะเป็นไลฟ์สดก็ได้นะครับ
อ่ะ เดี๋ยวอยู่กันไปเรื่อยๆค่ะ ตรงด้านหน้านะคะซุ้มประตู
ก็ดีครับ รถจะติดอีกเพราะว่าวันศุกร์วันนี้วันศุกร์แห่งชาตินะครับรถจะติดหลายที่ครับ ถ้าไม่ติดก็พากันเข็นเอาครับรถจะติด <laughs> ถ้าใครที่มาถึงอย่าลืมครับเรียนเชิญด้วยนะฮะอยู่รอบนอกครับ ไม่ต้องใจลังเลไม่ใจว่าเราจะขายของประตูครับเราไม่ขายครับให้เข้ามาได้แบบสบายๆวัดอุณหภูมินะฮะแล้วก็เข้ามาได้เลยครับใส่แมสด้วยนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดี FC ช่อง YouTube
เพราะว่าข้างในเราจะมีของกินของใช้
บ่าวนิพลมากินมาเที่ยวแล้วก
รอบริการท่านอยู่กันนะครับ
็ FC ชาว YouTube ทุกคนนะครับผม
หลากหลายนะครับ ชอบแบบไหนครับ ชอบแบบของแบบไหนก็เดินซื้อของกันนะครับเพราะว่าของกินของใช้ครับ
วันนี้บ่าวนิพล ฮะ
บางคนก็ชอบไม่เหมือนกันเนาะเพราะว่าอาหารการกินต่างๆครับ
ไป ถ่ายบรรยากาศ
อยู่ที่ชอบด้วยนะครับผม
ต้อง มา ใครเนี่ย
ท่านโค้ง โค้งนะครับจะเป็นนะครับ โอ้49ครับผมที่ไหนด้วยผมไปตรวจสอบก่อนแล้วจะไลฟ์สด แต่ที่ได้การครับที่ทำตามกติกาครับผมมีของเช็คของใบนะครับเพราะว่า
ที่ เจอ FC นะครับผม
เราไปเช็คดูว่าโค้ดหรือยังนะฮะแล้วก็เช็คอินแล้วก็จดแท็กว่าตลาดย้อนยุคมหานครเรานะครับผมก็ให้สะสมลดไปลดได้ทุกที่
บรรยากาศ เดี๋ยวพา FC มาเดิน งาน
ของงานหรือจะเป็นของกินของใช้ครับเครื่องดื่มนะฮะ
ตลาดลอยกระทงนะผม เขาจัดงาน
อย่าลืมกติกาง่ายเดียวครับใครที่มาทุกวันตั้งแต่วันแรกครับแล้วก็ใส่กติกานะครับดูนะครับ
เตรียมไว้ 9 วันหรือเปล่าครับ
เช็คอินแล้วก็ใส่
จะพา FC ไป
โค้ด ถูกต้องครับผม
เดินดูของกินครับ
ของเชื่อมนะฮะ เราไปดูด้วยว่า
นี่ก็เป็นร้านอะไรเนี่ยร้านหอยทอดนะ
โค้ด หรือยังครับ
กระทะใหญ่
มีเชื่อมบัตรใจถ้าสายเชื่อมก็ต้องโค้ดสายเชื่อมเลยนะครับเราจะเชื่อมด้วยนะครับ
ใหญ่มาก ฝั่งนี้ก่อนนะครับผม
มิฉะนั้นผมไม่ให้บัตรส่วนลดนะผมไม่ใจร้ายครับแต่ต้องตามกติกาที่ผมบอกเลยนะฮะ
ของกินเยอะแยะมากมายเลยครับผู้คนก็ ไม่เยอะนะผม คนก็
มีนะจะถ่ายรูปตรงไหนก็ได้
ไม่เยอะเท่าไหร่ นี่ก็จะเป็นร้านปลาหมึก
จะตรงไหนก็ได้ สาวสวยที่รอเครื่องดื่มก็ได้หรือจะผมก็ได้หรือตรงไหนที่ลงหมาก็ดีครับ ได้หมดเลยครับส่งแมสก็อยู่ในชื่อด้วยนะครับแล้วก็เขียนในแท็กนะว่าตลาดย้อนยุคมหานครเขาก็ได้บัตรส่วนลดจากผมไปเลยนะครับ แล้วก็โพสต์ด้วยนะครับผมโพสต์ให้เพื่อนที่บ้านได้ชมกันว่าที่นี่มีงานนะครับสินค้าคาราวานครับ ต้อนรับ งานวันลอยกระทงกันนะครับ
ก็ เป็นปลาเผา ก็หมึกย่างครับ FC
ไม่ ที่มาถึงครับอย่าลืมถ่ายเลยก็ถ่ายรูปก่อนนะฮะถ่ายรูปเซลฟี่ครับ
หรือเป็นกับแกล้มได้นะครับ
ตรงไหนก็ได้โรงหนังหรือว่าจะเป็นตรงไหนก็ได้ครับผมที่อยากจะถ่ายนะฮะ
ดู นี่ไปดูอะไรนะ
วันนี้เป็นบรรยากาศสบายๆครับเรื่องสี่ร้านนะครับคุณน้องจ๋าใครที่มีอาหารการกินก็จะได้ทานง่ายไปถึงได้ครับเป็นเก้าอี้สีขาวจับคอท่านนั่งแบบสบายๆชิวๆกันนะครับ
โรตีสายไหมนะครับ
แล้วก็ที่ท่านเดินทางมาถึงครับต้องตรวจอุณหภูมิก่อนนะฮะก่อนเข้างานนะครับเราจะมีเจ้าหน้าที่คอยบริการท่านอยู่กันนะครับ เพื่อจะได้ปลอดภัยไร้กังวลกับสิ่งต่างๆนะครับเพราะว่าสิ่งแวดล้อมต่างๆเราต้องเรียนรู้ครับจะมี ควันพิษนะครับมาลอยมาจากอากาศนะต้องใส่แมสด้วยนะครับจะได้ปลอดภัยนะครับ อย่าลืมครับมาถึงแล้วอย่าลังเลด้วยนะครับทางเข้างานเราจะมีอาหารการกินคอยบริการท่านอยู่กันนะครับจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือครับ หรือจะเป็นอาหารการกินของทอดนะครับลูกชิ้นปลาหมึกสด
ที่จอดรถนะคะตรงเข้าไปเลยนะคะระวังรถด้วยเนาะ
ไก่ย่างส้มตำหรือจะเป็นเสื้อผ้าที่สวยกางเกงที่สวยนะครับ
อย่าลืมนะคะระวังรถด้วยนะคะ
หลากหลายสีสวยและสบายเดินสบายกันนะครับไม่แพงนะฮะ
บริการฟรีเนาะ ไม่มีรายได้ที่จอดรถฟรีๆนะคะ
ซื้อไปใส่กันหรือว่าใครที่จะเดินไปดูทุกอย่าง20 บาทด้านในครับหรือจะเป็นของกินของใช้ต้องเดินไปทั่วนะฮะ ไม่ทั่วไม่ได้ครับไม่ทั่วแสดงว่ามาไม่ถึงงานเราแน่นอนครับต้องถ่ายรูปด้วยของแท้แน่นอนเป็นหลัก
นี่ก็บรรยากาศนะครับผม
อย่าลืมค่ะจุดคัดกรองกันก่อนนะคะตรวจวัดอุณหภูมิเนาะล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์กันก่อนนะคะ
ฐานว่ามาถึงที่นี่นะฮะ ใช่ครับใครที่มาถึงต้องตรวจวัดอุณหภูมิก่อนนะครับก่อนจะเข้ามานะครับ
แล้วก็ขอความร่วมมือให้สวมหน้ากากอนามัยกันด้วยนะคะ
แล้วก็เดินทางมาถึงก็ใส่แมสด้วยนะครับผมแล้วค่อยเดินเข้ามาในงานของเรานะฮะ เพราะว่าเราอยากให้ท่านดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับสุขภาพร่างกายต้องมาก่อนเลยครับเงินทองไว้ทีหลังครับ แต่ถ้าไม่มีเงินทองก็ยากเหมือนกันนะฮะ <laughs> ใครที่มาแล้วเรียนเชิญด้วยแล้วกันนะครับพี่ชายถ่ายรูปนะถูกต้องครับผมกติกาครับขอบคุณด้วยแล้วกันครับ รับบัตรส่วนลดกันไปต้องเช็คอิน ถูกต้องครับด้วยครับตัวนี้นะครับ
อันนี้ก็จะเป็นร้านอะไรนะ
เช็คอินด้วยเช็คอินด้วยอีกนิดหนึ่งได้ไหมแก้ไขเช็คอินได้ไหม
ไข่หมึก ทอดนะครับผม
เช็คอิน
นี่เป็น
แก้ไขเช็คอินนิดนึงนะอันนี้พูดถูกต้องยังขาดอยู่ขั้นตอนหนึ่งนะฮะ
เชฟ ญี่ปุ่นนี่ครับ
ในตลาดน้ำมหานครแล้วกดเช็คอินด้วยครับ
มีคั่วเกาลัดด้วยนะครับผมคั่วสดๆเลยหอมๆลงคั่วครับ
นี่ใช่ครับ ตลาดย้อนยุค ตลาดย้อนยุคมหานครครับผม เทสตามที่ชื่อบอกครับตลาดย้อนยุค
นี่ก็จะเป็น
มหานครครับเพราะว่าตรงนี้มีหลายที่นะบางทีอาจจะไปลงตำแหน่งที่อื่นนะครับ
ส้มตำไก่ย่างนะครับ ส้มตำไก่ย่าง
ก็ ถูกต้องตามที่ผมบอกก็รับบัตรส่วนลดเลยนะครับผมใช่ครับผม
ย่างสดๆเลยนะ
ใช่ใช่มหานครนะฮะ ใช่ละ ก็พิมพ์นิดหนึ่งพิมพ์เพิ่มเติมได้
ขายดีมากมีข้าวเหนียวด้วยนะครับ
พิมพ์เพิ่มเติมเพราะว่าบางทีก็อาจจะไม่ขึ้นนะครับบางเครื่องนะฮะ ตลาดย้อนยุค
มีแว่นตาแว่นสายตาแว่น
เช็คอินถ้า
ฝรั่งนะคะ
อันนี้นี่เช็คอินถูกต้องครับแล้วก็พิมพ์อีกทีหนึ่งก็ได้ว่าตลาดย้อนยุคมหานครข้างล่างครับพิมพ์ไว้ครับผมใช่ใช่ใช่ แล้วก็โพสต์ด้วยนะครับผมให้ท่านได้รู้ที่ว่า จ้าขอบคุณหลายครับมีกดไลค์หลายด้วยนะ แสดงเพื่อนใน Facebook เยอะนะฮะ ของท่านมี 5,000 นะครับแต่กดแค่ไม่ถึง100ครับไม่รู้ไปไหนหมดแต่จะเล่นใน Facebook นะ ขอบคุณด้วยแล้วกันครับที่ช่วยแชร์ครับแล้วก็บอกเพื่อนต่อให้ทาง Facebook ครับ ก็ได้รู้ว่าที่นี่มีงานกันนะครับเรามีงานถึงวันที่ 19 นะฮะ
ใช่
ก่อนที่จะเข้ามาครับตรวจอุณหภูมิก่อนแล้วกันนะครับเพื่อสุขภาพของท่านด้วยนะฮะแล้วก็ใส่แมสนะครับ
ซื้อทัฟเฟิลนะคะ
เดินมาเที่ยวในงานต้องเช็คที่ตัวเองด้วยนะครับผม
เด็กเส้นด้วย
ไม่พอใจหน้างานอาหารที่เราจัดให้นั่งนะครับผมนั่งฟรีนะครับเราให้นั่งฟรีกันจะเป็นช่วงเย็น
อันนี้โอ้โหนี่เป็น อะไรนะ เจ๊แต่ยำรสเด็ดนะครับผม
ที่บริการเราเสาเราบริการเครื่องดื่มก็ดีครับมีหลากหลายเครื่องดื่มนะฮะ
ไปอุดหนุนกันได้ค่ะราคาถูกๆเนาะ
ยกมือเรียกก็ได้ครับผมหรือจะเดินมาหาเองก็ไม่เป็นไรครับผมเพราะเราจะยัง
ยำแซ่บๆโอ้โหแซลมอน
เราบริการเครื่องดื่มให้ท่านได้รับประทานแบบสดชื่นกันนะครับ
เจอร้านยำแล้วครับ เดี๋ยวจะเป็นย
หรือจะเปิดให้มาถึงนะฮะจะดูหนังย้อนยุคก็ได้ครับผมยกแผงฟรีนะฮะ
ำทะเลครับผมมีครบหมดเลย
ยืน
หารัก
สมัยก่ นะฮะเรามีบัญชีหนังขยายชมกันนะครับ
รับ โครงการคนละครึ่งด้วยนะครับ
ไม่ต้องดูไกลนะครับเดินเข้าไปดูชมฟรีกันได้เลยนะฮะ อยู่ในรายการครับเครื่องดื่มครับใครที่เหนื่อยร้อนๆมานะครับอยากได้เครื่องดื่มเย็นๆนะฮะ
บรรยากาศก็ แวะมาได้นะผมงานก็มีแค่
เราไปดูทีมงานบริการเครื่องดื่มกันของร้านเครื่องดื่มนะครับ
9 วันเท่านั้นเองนะครับ
ซื้อไปนั่งทานกันนะครับเราจะมีที่นั่งฟรีกันครับ
ปูม้า3 ตัว100เหมือนกัน ยำให้ฟรีนะครับ
นั่งแบบสบายๆครับจะเป็นเครื่องดื่มหรือจะเป็น แบบไหนก็นั่งได้นะครับผม แล้วก็คูปองส่วนลดนะครับกติกาที่ผมบอกไว้นะฮะกินให้แต่ต้องเช็คอินด้วยนะฮะ
สาวก็ยืนรอซื้ออยู่ ไปเราพาไปอยู่ร้านอื่นกันครับ
วันนี้เรามีเอ็กโคมาในตัวนะคะ
ต้องไม่ถูก
มีตลาด
ก็คือว่า
และทางพี่ๆทุกท่านที่เพิ่งเดิน
ในตลาดก็มี
กรุงเทพมหานครครับฟรีดีใจครับ
ทางมาถึงก็ด้วยก็แล้วกันเนาะ
หลายร้านอยู่นะครับ
อย่างที่แจ้งไปข้าวของเครื่องใช้เยอะแยะมากมายก็ฝากเดินเที่ยวด้วยนะคะบางร้าน
ต้องเป็นครบนะครับเราไปที่ซื้อครับ ผมก็ได้
นี่ก็จะเป็น
เราก็เข้าร่วม
ตรงนี้นะครับตลอด
ร้าน
โครงการของรัฐด้วย
ฟรีครับ
ยำลูกชิ้นครับผม
นะคะสำหรับใครที่มี
ฟรีนะครับ
คนละ
ซื้อลูกชิ้นแล้วก็ยำให้ฟรีนะ
ตามว่าทางเช็คแอลกอฮอล์ครับเช็คอินได้แล้วครับแต่ยังไม่เก็บไว้ฟรีนิดนึงครับผม
ก็ใช้สิทธิโครงการไปนะคะจะได้ประหยัดกันไปเนาะ
ถูกต้องปุ๊บเอาไปเลยอย่าส่วนลด
ลายแซลมอนครับ
ครับผมแนะนำครับเป็นของกินของใช้ครับหรือจะเป็นตรงไหนก็ได้แน่นอนครับอย่าไปรถที่เซเว่นเลยตามข้างนอกนะครับหารถไม่ได้แน่นอนครับไม่รู้จักนะฮะ แล้วก็โยนทูไปต้องดูครับจะไปไลฟ์สดทั่วทุกช่องเลยจ้านะฮะ ดูกันได้เลยนะครับ มาเที่ยวก็ได้ครับผมครับหาของเลย ต้องเช็คอินนะครับตลาด
ร้านน้ำ
ใครรู้ครับถูกต้องครับเลยครับเลย ผมก็รอเลย แต่ที่นี่ต้องสาวนะครับผมที่ทางการให้บอกนะฮะแล้วก็ราคาส่วนลดนะครับ ส่วนลดเรามีให้ฟรีครับกติกาไม่ที่เราไม่ ก็เลยต้องไปหาของถูกนะฮะหาของดีกว่านะ
ไป
เราต้องจะลดผมครับส่วนลดได้ครับผม
วันนี้อยากได้อีก ได้กิน
ง่ายนิดเดียวรับว่าส่วนลดกันนะครับ
ใส่ค่ะหน้ากากอนามัย
ทุกท่านก็เดินกลับบ้านกันนะครับต้องถ่ายรูปก่อนนะครับ
ทุกท่านด้วยแล้วอย่าลืมล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ด้วยนะต้อง
โอ้นี่เป็นร้าน
หรือท่านใดที่นั่งอยู่เนี่ย
ความสะอาด
อะไรอะ
หาครับให้มอง
ปลอดภัยทุกท่าน
มะม่วง
ซื้อขาว
นะคะ
กะปิ
กันนะฮะเราจัดมาให้นั่งฟรีนะฮะ
เว้นระยะห่างรักษาระยะห่างและสุขมือกันด้วยกันแล้วกันเนาะ
จะเป็นเครื่องดื่มครับก็ยกมือเรียกทีมงาน
มะม่วงน้ำปลา
สำหรับท่าน
เราได้เครื่อง
หวานนะผม
ไหนที่
ดื่มหลากหลายเครื่อง
มาเที่ยวงานของเรา
มะม่วงน้ำปลา
ดื่มเย็นๆนะครับ
ยังไม่รู้เลยว่าห้องน้ำอยู่ตรงไหนนะ
หวาน กะปิหวานนะผม
อยู่แล้วครับเมื่อถึง
สอบถามกับ
คิด 3 รสเลย
ครับมีของตัวก็เดินเข้ามาเลยนะฮะ
พิธีกรก็ได้นะหรือถามทางพ่อค้าแม่ค้าของเราก็ได้นะคะ
แล้วเข้ามาต้องทักอุณหภูมิสักหนึ่งแล้วกันนะครับ ได้เลยว่าอุณหภูมิของเราประมาณ
นะ
นี่ก็เป็นร้าน
เท่าไหร่
เรียนเชิญกันแล้ว
มะพร้าว
35 36 ครับจะ 30 ครับก่อนจะเข้ามาครับผิดไปก่อนแล้วกันนะ
กันนะคะเดินทางมาถึงแล้วฝากเดินให้ทั่วด้วยนะคะว่าจะเป็นข้าวของเครื่องใช้อาหารการกินหรือสินค้าราคาถูกจากโรงงานก็ดี
แล้วก็เอง อย่าลืมครับมาถึงครับใส่แมสเรียบร้อยนะครับผมก่อนจะเดินเที่ยวงานนะครับ
ของเล่นก็ดีนะคะ เยอะแยะมากมายกับกิจกรรมของเรานะ
แล้วก็ฆ่าเชื้อฟรีครับเพราะเราระบาดอยู่ท้องกันนะครับ
วันนี้เดินทางมาถึงค่ำคืนวันที่4 นะคะ
จะได้ฆ่าเชื้อไปด้วยนะครับผม
เหลืออีก
แล้วก็เดินไปเที่ยวงานครับของกินของใช้ครับ
ไม่กี่ค่ำคืนนะเพราะว่าการเดินทาง
เฮ้ย
ชอบแบบไหนก็
ในแต่ละวันคือ
มีอัน
ซื้อ
ไวมาก
นี้ขาย
ไปทาน
นะคะ
ด้วยนะครับ
ครับถูกอกถูกใจแบบไหนครับครับสวัสดีครับบัญชีงานผมนะครับ
เพราะฉะนั้นทุกท่านนะรัฐนะคะเรามีร่วมโครงการคนละครึ่งกันด้วยนะโครงการของทางภาครัฐเนาะก็
9ถึง 19 นะครับผมไม่ได้สวยนะครับใครที่มาเที่ยวก็ขอให้
เนี่ย
สอบถามกับ
มาถึง
แมลง
ทางพ่อค้าแม่ค้า
สุขภาพแข็งแรงนะครับ
ทอดครับ
กันดูนะคะจะได้ประหยัดกันไปเนาะ
หรือว่าสุขภาพแข็งแรงตลอดไปนะครับ
ทางด้านนี้ค่ะมาแล้วกันข้าวฝั่งนี้เราจะมี
งานของเรามีให้ชม ทางมาถึงครับวัดอุณหภูมิก่อนนะครับให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ดูอุณหภูมิของท่านด้วยนะครับว่าอุณหภูมิประมาณเท่าไหร่นะฮะใส่แมสเดินเข้ามาเที่ยวงานกันจะได้ปลอดภัยไร้กังวลกันนะครับ เดินมาซ้ายขวาหน้าหลังครับเดินให้ทั่วงานเนาะไม่ต้องไปยืนงงนะครับว่าจะไปทางไหนครับเดินได้สบายๆครับเพราะว่างานแรกแต่พิมพ์ถูกนะ ตลาดเดี๋ยวแป๊บนึงนะยังไม่เดี๋ยวแป๊บนึงนะแก้ไขได้ครับผมตัวเนี้ยเดี๋ยวแป๊บนึง ปึ๊บเรียบร้อยนี่ฮะ เอ้ยสารบ้านผมครับ20 บาทครับผม ใครที่ทำตามผมบอกนะฮะได้บาทไปลดกันนะครับผมเดี๋ยวกระยัดเราสอนเองนะฮะ แล้วก็ใครที่มีอาหารการกินนะครับผมนั่งทานได้นะครับผมนั่งทานที่เก้าอี้เราจัดสีขาวหน้าเวทีนะฮะ
อันนี้ก็จะเป็นร้าน ยิงตุ๊กตานะผมเนี่ย คนก็จะเยอะๆนิดนึงนะผม
เราจัดให้นั่งฟรีกันนะครับเครื่องดื่มหรือจะเป็นของกินถ้าซื้อมานะครับหรือว่าของทานต่างๆนะฮะก็ไปนั่งทานกันนะครับจะได้ไม่ต้องไปยืนให้เมื่อยขากันนะครับหรือจะเป็นการละเล่นของกินอยู่หน้าประตูทางเข้าเลยนะครับจะเป็นของทอดนะครับก๋วยเตี๋ยวเรือเรือส่งแล้วก็เลย
ส่วนมุมฝั่งนี้ก็จะเป็น
รูป
มุมของเด็กๆนะครับผม
ที่นะครับเป็นเล็กกับผมนะเป็นเล็กกับที่ของงานนะครับ
มี
เช็คอินด้วยนะครับสามารถจะได้นะครับแล้วก็ติดให้กับสามารถ
อะไรวะ เครื่องเล่นของเด็กๆนะครับผมสำหรับน้องๆหนูๆ
ต้อง ที่
หรือลูกๆของเรานะครับผม ก็จะมีชิงช้าสวรรค์แล้วก็มี
นะครับ
รถ
ไม่ต้องไปงานนะครับ และไม่มีงานนะครับ
อะไร รถไฟนะครับผม
จะต้องอยู่ได้ครับถึงวันที่19 ธันวาคมครับผม
ฝั่งนู้นก็จะเป็นบ้านผีสิงนะครับผม
ที่นะครับที่เดินเที่ยวงานครับ
นี่ก็มีรถ บัมด้วยนะครับผม
เราเดินเที่ยวแล้วสบายแน่นอนครับเพราะว่าของกินของใช้เราบริการให้อยู่กันหรือของต้องกินสบายมากเลยนะครับ
มุมเด็กๆ
สบายการใช้ที่เดียวเลยครับ ทางนู้นครับมาที่วัดกัน คุณครับตลาดยุคนคร คุณเจ้าเป็นครับนะครับผม
ผู้คนก็
เราโค้ช
มาเดินเรื่อยๆนะครับผม FC
นะครับเป็นลำวงอยู่
บรรยากาศ
เพราะว่า เราจะเช็ค ครับนะ เสร็จแล้วก็เช็คอินนะครับเช็คอินว่า ตำแหน่งตรงไหนนะครับแล้วก็พิมพ์คำว่าตลาด อย่างนี้นะครับเป็นคืนที่4นะครับผมเลข4ครับเป็นเลขที่สวยครับ เพราะว่ามันจะถึงเลข5ต่อครับก็เลยสวย
เป็นหอยทอด
ใครที่มาแล้วครับผมไม่รู้ตั้งแต่อุณหภูมิอากาศนะครับแต่จะไม่มานะครับ
หอยทอดถาดยักษ์ หอยทอด 25 บาทเพียงครับผม
สาดน้ำให้แล้ว
ราคาไม่แพงนะห่อละ 25บาท
เช็คตัวเองแล้วนะครับ เพราะว่าเราอยากให้ท่านเก็บภาพความดูแลตัวเองไว้นะครับเพราะว่า
ตัวใหญ่เลยนะครับ
ช่วงนี้เป็นช่วงที่ท่านดูแลตัวเองที่หนึ่งเลยนะครับอันดับแรกนะฮะ เพราะว่าร่างกายของเราต้องแข็งแรงมาก่อนนะครับ จะได้เดินเที่ยวในงานกันนะครับผม เราดูว่าต่อไปก็นะครับติดตั้งให้กับเราได้แล้วก็เช็คตั้งให้เราอะไรด้วยครับเพราะว่าเรารุ่น เป็นอะไรต่างๆด้วยกันครับ มาถึงแล้วครับกติกาครับผมน้องดีเดียวเลยครับน้องดีเดียวครับทำตามที่ผม การส่งรถด้านหน้าด้วยที่แล้วตอนนี้ผม